สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเรื่อง เออ <laughs> สู้สุดใจยัยเป็ดขี้เหร่นะครับผมตอนที่สิบสองเป็นตอนไม่ทันตั้งตัวนะครับผมก็อย่าเราจะมาเริ่มอ่านกันเลยนะครับผม อย่าบอกนะว่าพี่โดนกลั่นแกล้งที่โรงเรียน โปเตก ทว่าลูก ไม่ใช่หรอกค่ะแล้วทำไมถึงโลครูด้วยล่ะ นั่นสิไม่ได้ทำงานแบบพ่อซะหน่อย เออ พ่อโดนสาธโคทั้งคำด่าเลย ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่ ไม่ใช่นะขำแต่ก็ขำอ่ะ เลิกพูดเล่นได้แล้ว เดี๋ยว พ่อเป็นคนเริ่มเองนะ ลูกคงไม่ได้ถูกกับใครถูกใครแกล้งมาใช่ไหม เปล่าค่ะ ที่จริงแล้วมันเป็นอีเวนต์พิเศษของห้องนะคะ ประมาณว่าให้คน ให้สายน้ำโคลนใส่กัน สวบสวบ ที่โจโซอ่ะนะ ใช่ นี่ไงหลักฐาน เขาแจกให้คนละอันไว้สำหรับเล่นเกม Survival โหโคตรเท่เลย มันคืออะไร พ่อไม่รู้จักเหรอ ไอ้ที่ใส่น้ำเข้าไปแล้วยิงออกมาไง ปืนฉีดน้ำมานะ ค่ะ เดี๋ยวนี่มันใหญ่ขนาดนี้แล้วเหรอ แล้วเหรอเนี่ย นั่นสิ พี่ผมขอได้ไหมเนี่ย เมื่อก่อนพ่อก็ชอบเล่น ได้สิ พี่เลือกสีนี้มา พอจะยกให้นายนั่นแหละ จริงเหรอใช่โยพรุ่งนี้เอาไปที่โรงเรียนดีกว่า แล้วเด็กก็เสื้อเลอะกันทุกคนเนี่ยนะ พวกคนรวยเขาไม่เป็น มีชุดเปลี่ยนไม่อั้นอยู่แล้ว จริงด้วยแฮะ ติกตัก ติกตัก โชคดีที่กลับที่เอากลับมาด้วย แต่ว่า เอาไปโรงเรียนได้ด้วยเหรอ ไม่เป็นเป็นไรหรอก อย่าพูดนี้สิ อย่าพูดนี้สิพ่อว่าไปนะ น่าสงสัยที่โจโซนะ ไอหมอนี่มันอันตรายเส้นดีเกินไปแล้ว ถ้ามีปัญหาอะไรต้องรีบบอกพ่อ พ่อนะ อืม ขอบคุณค่ะ ไปอาบน้ำดีกว่า เป็นความคิดที่ดีมากเลยครับ พอได้แล้ว บางครั้ง คนเราก็จำเป็นต้องโกหก วันใดวันหนึ่งเราอาจจะถูกคำถูกคำโกหกเหล่านั้นมัดตัวจนไม่ดิ้น ดิ้นไม่หลุดก็ได้ ถึงตอนนั้นค่อยคิดอีกทีแล้วกัน นี่แน่ กลับมานี่ซะเลย เพราะเราไม่อยากให้คำ ทำให้สองคนนั้นมีรอยมีสีหน้า เศร้าสร้อย ซอย อย่างน้อยเวลาอยู่ในบ้าน ก็อยากให้มีแต่เสียงหัวเราะ รอให้เรียนจบออกมาก่อน แล้วสักวันเราจะเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ให้ฟังด้วยรอยยิ้ม อืม เข้าใจหรือเปล่า อืม เรื่องเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้ การตกเป็น target ของกลุ่มคุโระทำให้นักเรียนที่ไม่เคยสังเกตเห็นเรามาก่อน รู้ว่าเรามีตัวตนอยู่ คิดซะว่าเด็กม.ปลายทุกคนคือศัตรูของเรา ขืนประมาทเพียงนิดเดียวอาจมีสิทธิ์เจ็บหนักได้ ถึงตอนนั้นเราคงปิดพวกคุณพ่อไม่มิดอีกแล้ว ไม่ต้องกลัว เราเข้มแข็งจะตาย วันนี้อุตส่าห์ใส่ชุดวอร์มทำมาอีกชั้น เพราะจะได้ปล่อยให้ไม่ให้เลอะได้ <laughs> จะได้ปล่อยให้เลอะไม่ได้อีก มองทำแมวอะไรไอเด็กมอต้น กระเป๋าก็เปลี่ยนเป็นของเยนของของนั้นหนึ่งร้อยเยนแล้ว เพอร์เฟกต์ เปิดเพลงไปเลยใช่ <laughs> ว่าแต่พวกเด็กม.ปลายหายไปไหนหมด ทำไมแบบนี้มันผิดปกติแล้ว พวกนั้นต้องแอบอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ๆแน่ๆเออ เราต้องระวังให้ดี คุณอาซึมะยายตู่ขึ้นบันไดแล้วมาแล้วครับ มาได้สักที อึดอัดเป็นบ้าเลย วางแผนอะไรไว้เหรอเนี่ย คอยดูไปสิ อย่ามาโอคามาอิโคมาอิฝากด้วยนะ ไว้ใจได้เลยครับ แต่คุณโนนะยังไม่ยังมาไม่ถึงเลยนะครับ ไม่รอแล้ว พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง ลุย เหยียด จากข้างบนเหรอ นี่มัน ก็หกก็จบแล้วนะครับผมตอนที่สิบสอง ก็ขอบคุณเสร็จแล้วก็แล้วชมครับ